อืม
น้องวัว
สุดยอด พักแล้ว
จุ่มผักครับ
อืม
อืม อืม โอ้แซ่บเนาะ น้องวัว สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบักโม Channel คือเก่าเลยครับผมโอ้วันนี้ครับ
รอครับผม หอมปะ
หอมครับวันนี้เฮ้ยเป็นเมนูอย่างเนี่ยพ่อ
อ่อมน้องวัว
อ่อมน้องงัวนะครับ ไม่ใช่น้องเมียนะครับ
สุดยอดเลย
น้องงัวนะครับ
เอ้ยซีมึงไง้
โอ ยแสลองซิมาครับบ่บ่ได้กินโดนเนี่ยคันแม่นอยู่บ้านเฮานี่คันบ่
หนึ่งไง
บ่ออกบ่ได้กินนะ
ก็หนึ่งไง
แม่น
เลยเขาเดี๋ยวอ้อมมาไหน
อืม
อันไหน
อืม
สุดยอดเลย
ครับ นุ่ม
นุ่ม
แม่น
ต้นมะโดนอ่ะ
เปื่อยดีครับเนาะ
นัว อืม
เนาะ
ยอด
น้องวัว
ผักเลือดกับผักชีลาว ใส่กันเลย
อืม อืม
อืม
น้องวัว
สุดยอดเลย พักแล้ว
จุ่มผักครับ
อืม
อืม อืม โอ้แซ่บเนาะ น้องวัว ไม่กินโดนเหรอครับเนี่ย ว่านี่เป็นปีหรอปะ
เธอแหละเปิดใน YouTube เหมือนเดิม
เบิ่งเอามันปะ
อืมอืมอืมอร่อยแซ่บเลยมันค่อยสายมา อืม
อืม มีใครสาบ้างมันปะ
อืมอืม
อันนี้ปะ
เนี่ยไข่มัน
อืม
อืม
ครับพี่น้อง อืม อืม
เนี่ย
เปื่อย อืม
อืม ตัวข้าวเหนียวนะ
มาอ๋อ
อืม
อ๋อ เป็นเมนูที่ ก็หากินได้ยากอะเนาะเกือบนึงอะ
อืม
อืม
อืม ว่า
น้องวัว เนาะ
สุดยอดพี่น้องเลย ใส่ผักอีเลิศมันเข้ากันนะ
อ่า ใส่ส่วนมันถนัดเลย
อืมงูเลย
ต้องคุยเอานะ
อืม
เนี่ย อืมอืม อืม
อืม
อืม ข้าวเก่า
อืม
อืม
นี่คือหินน้ำนะ
บ่มันอยู่ข้าบ่แม่นมันอยู่ข้ากล่องไหม
อืม
เขาตั้งแต่เมื่อวาน กัดตึกข้าวเก่า
สุดยอด
โอ้
แซ่บอ่ะ อือหือ จุ่มเลยเปื่อย
โอ้ตอนไงตอนไงแล้วตอนนี้
อืมเปื่อยครับ
อ๋อ ครับ ตอนยังไง อืมอืมอืม
อืม นี่อ่ะ
ผักอะไรครับ
แซ่บมา
ข้าวเหนียวห่อนๆนะ
แซ่บนั่น
ที่บอกว่าเขาเห็นกันมาเนี่ย
<laughs> เปิดใน YouTube
YouTube ช่วยคุณได้ทุกอย่างนะ
อืม
ใส่ผักอันนี้แล้วมันจะแบบออกขมๆน้อยๆนะครับ มันจะแซ่บ
นั่นอยู่
อืมอืม อืม
อืมไข่สาวเนี่ย
อืม เนี่ยไข่มันบ่
อืมอืม
อ๋อ อ๋อเป็นพวงไข่นะเนี่ย
อืม
อืม
เป็นกำปั้นพอหั่นออก
อืม มันเขาเห็นปะ
อืมแซ่บก็ยังเคยยังไข่ไก่มา
แอม
แซ่บ
เริ่มหอมนะ
อืมหอม อืม
อืม
ผักคุณเลิศนี่แซ่บดีเนาะ
อะไรผักขึ้นเล็ด
<laughs> ผักอีเลิศไปผักคุณเลิศอืมไผ่เพาะ
อืม อืม
อือหือ
อืม
แซ่บ เปื่อยบักคักพี่น้องเอ้ย
ยำหลุดๆเลย
อืม
อืม แล้วข้าวเหนียวครับ
แซ่บ อร่อย
น่องน่องควายมันก็เป็นแบบนี้บ่ คือกันบ่
บ่เคยกินเลย <laughs> บ่เคยเห็นเคยกินอยู่แต่บ่เคยเห็นแบบว่า
มันบ่แม่น บ่เคยเห็นคือกัน
มันเคยคล้ายกันนะใช่ว่า มันจะอันอันใหญ่กว่านี้ก็ได้ปะ
เห็นบ่
อืม
อืม ไม่หน่องว่าหน่องควายเนาะ
อืม
อืมสกินง่ายก็เลยละมั้ง
แซ่บ
อืมอืม
เกือบโลสามพอซื้อมาอืมแล้วทำเนี่ยมันหดอ่ะ
เนาะ
อื้อหือ
หนึ่งก้อนมันบ่ มันตบ
ต้ม ต้มให้มันเปื่อย
อืม
ออกมา ถ้าออมแล้วกินไปมันเหนียว
อืมแม่นเลย ต้องต้มกันนะ
อืม
อืม น้องวัว อืม
ครับ
ครับ
อื้อหือฟังเสียง
อืม มันเปื่อยเนาะ
อืม
อืม กินก็พักเลยเนาะคนเหล็ก
อืมของคุณเลย
อืม
ก็ว่าแบบว่านั่นก็ผักอีเลิศ
อืม
จากภาษาภาคกลางครับว่า ใบชะพูอืม
อืม เอาจะพู
ใบชะพู <laughs> อ่ะ แซ่บ
อืม ก็บ่ได้ไปค่อยกินต้องลองแน่เนาะ
อืม
อืม
ใช้น้ำปลาแดก
บ่มีกลิ่นบ่มีหยังหอม
ใช้ใช้น้ำปลาแดกเขาเอง
อืม หอมนะ
เนาะ
เปิดตัวเงี้ยออกมาเนี่ยหูแล้วครับ เป็นแกงอ่อมพอแบบปลาแดกก็แบบหอมเลย
อือหือ จับ
<laughs> ของแท้
รับตาแบบ
อืม ฟังเสียง อื
จินตนาการ
ม อืม อืม ของแท้
หัวหอมกับหวานหวานเนี่ยหัวหอมอืม
อืม เนาะ
อื้อหือ
โอ้เมนูนี่ก็แซ่บคือเก่า
ครับ
โดนโดนเทียนะอันนี้ ต้องจางกับน้ำปลาแดกของเขานะครับ สุดอร่อย อืมเอ้าคุยคำยังไงพี่น้องมึงว่าคำบึบบึบอืม อืม ป่านเบ้าเหินมา
อืม ชูไม่ได้หรอก <laughs>
เสียงหัวเราะกินขาดแล้วเบ้าเหิน
อืม
นะครับ
บอกกอบเนี่ย
เราเจอเบ้ากอบ
อืม
เบ้ากอบต้อยจุ อืม
กินน้อยๆแต่กินนะเออ <laughs> กินน้อยแต่กินเยอะนะเออ
อืมนั่นแหละครับเพื่อให้ได้กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดในห้องน้ำด้วยครับผม ลงเก็บทุกเมื่อ
จับ
แมนเมนูนี่ซิปเลยครับซิปเต็มซิปจับไป
อมน้องหัว
หอมเนาะ หอมปลาแดกนะ
หอมของเรา
แมนมันต้องใส่ปลาแดกที่มันแสบน้ำนะครับแนะนำปลาแดกร้านพ่อเลยครับทักมาได้ ส่งขาย ทั่วประเทศ หรือว่ามาเอาก็ได้อยู่ปทุมนะครับเพราะว่าค่าส่งมันอยากสิแพงเนาะ
ถูกมาก แพง
แม่นครับเพราะว่ามันต้องสั่งน้ำหนักแล้วนะครับผู้ใดสะดวกก็มารับด้วยนี่เลย <laughs> โอ้ โอ้
ร้าน นาดูน
ส้มตำนาดุล
อืม
ครับนั่นแหละครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เขาด้วยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ